รถที่ผมเห็นเนี่ยราคาหลายๆล้านเนี่ยก็ไปเติมน้ำมันที่แก๊สไปเติมไปอยู่หลังรถแท็กซี่อย่างเงี้ยรถแท็กซี่ก็ราคาไม่กี่แสนแต่ว่ารถเบนซ์หรือว่ารถที่ราคาเป็นล้านมาอยู่หลังรถแท็กซี่บางครั้งผมมองรู้สึกแบบเศร้าใจว่า คนที่ใช้รถอ่ะเขามีเงินเนี่ยเขาก็แบบไม่คืออยากจะประหยัดแต่ก็ต้องมาเติมแก๊สเนี่ยผมว่าบางครั้งมันก็ดูแบบถ้าเป็นผมเนี่ยผมอายตัวเองมากกว่าคือมีตังค์แล้วแต่ว่าไปเติมแก๊สอะไรเงี้ย
สุทธิพงศ์ กนิษฐานนท์ตั้งคำถามในใจทุกครั้งที่เห็นรถยนต์ไปต่อแถวในสถานีบริการเพื่อเติมพลังงานที่ชื่อว่าแก๊ส ซึ่งถูกมองว่าเป็นพลังงานที่ถูกที่สุดในห้วงเวลาที่ราคาน้ำมันกำลังถีบตัวสูงขึ้น เพราะในพื้นฐานวิถีคิดของเขาพลังงานซึ่งถูกที่สุดก็คือพลังงานจากร่างกายที่ส่งผ่านปลายเท้าทั้งสองข้าง สุทธิพงษ์ทิ้งรถจี๊ปคันแพงไว้เฝ้าบ้านแล้วหยิบจักรยานคันไม่กี่พันบาทออกปั่นด้วยแรงจากสองขาพาเขาไปทุกที่ที่เขาอยากจะไป ไม่แปลกอะไรมากนักที่ตลอด10 ปีที่ผ่านมาเพื่อนบ้านของเขาในย่านงามวงวานจะเห็นภาพสุทธิพงษ์ขี่จักรยานออกจากบ้านไปทำงานทุกเช้า สุทธิพงษ์เล่าว่าเริ่มต้นปั่นจักรยานเพราะคิดเพียงแค่ว่าอยากให้ร่างกายนั้นแข็งแรงและเป็นคนที่มีสุขภาพดีแต่เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้งจากเบนซินลิตรละ8 บาทเมื่อ10 กว่าปีก่อนกลายเป็นกว่า30 บาทในวันนี้เขาจึงรู้ว่าสิ่งที่เขาได้กับตัวเองจากการขี่จักรยานไปสถานที่ต่างๆคือการประหยัดเงินในกระเป๋าและทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ต้องสนใจว่าราคาน้ำมันจะแพงขึ้นอีกเท่าไหร่
วันละครั้งอ่ะคือ300 บาทนี่ถ้า7 วันนี่คิดดูเท่าไหร่3 ที 3 7 21ก็ 2,000 กว่าบาทแล้ว ใช่ไหมมันประหยัดเยอะมากเลยก็จะประหยัดเกือบหมื่นนะฮะ ประหยัดหมื่นแล้วเรามาใช้จักรยานเนี่ยเราจะได้อะไรเยอะมากเลยคือว่ามันไม่ได้ว่าสุขภาพอย่างเดียวมันได้แบบได้เห็นสังคมได้เห็นรถที่เขาซื้อราคาแพงๆแต่เขาต้องไปเติมแก๊สอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นในเรื่องของการ ที่น้ำมันแพงแล้วก็เศรษฐกิจฟองสบู่ขึ้นมาเนี่ย ทุกคนนี่ก็พยายามประหยัดแต่ก็ไม่รู้ประหยัดยังไง
ตลอดเส้นทาง 60-100 กิโลเมตรของการเดินทางด้วยจักรยานในแต่ละวัน สุทธิพงศ์พบกับเรื่องราวมากมายที่เขาสามารถนำไปเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลในการทำงาน หลายครั้งเขาถูกคนมองว่าเป็นตัวตลกที่ต้องแบกจักรยานขึ้นรถไฟฟ้า เพราะล้าจากการเดินทาง แต่เขาไม่เคยเสียความตั้งใจที่จะทำให้ชีวิตอยู่ได้โดยไร้พลังงานจากน้ำมัน
มีคนมองฮะส่วนมากจะมาบางทีเข้ามาคุยอ่ะคนต่างชาติเข้ามาคุยบ้าง บางทีคนไทยเขายืนดูผมอยู่เหมือนมันตัวตลกเนี่ยใหม่ๆก็เขินฮะ พอนานๆเข้า มันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเราเป็นแบบอะไรเหมือนตัวอะไรสักอย่างอะแต่เรารู้สึกแบบ เขินนะเขินแต่เราก็คุยกับเขา จังหวะที่ผม เวลาคนเข้ามาคุยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะเข้ามาหาเราเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกกลัว
ชีวิตที่ไม่ง้อน้ำมันของสุทธิพงศ์ขยายวงไปสู่การไม่ง้อสถาบันสอนภาษา เพราะทุกวันนี้เขาเจียดเวลาว่างจากงานนั่งสอนภาษาอังกฤษที่เขาลักจำสำเนียงมาจากชาวต่างชาติซึ่งทำงานอยู่ด้วยให้แก่ลูกๆทุกคน เขาบอกว่าการคิดพึ่งพาตัวเองมากกว่าคนอื่นน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม